โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะผมแค่จะพาคนดูไปดูผมสตรีมนะฮะในแอป Omlet Arcade นะฮะผมซึ่งเขาไม่ใช่สปอนเซอร์เรานะฮะซึ่งเขาก็ไม่ได้จ่ายนะฮะผมสตรีมในแอปนี้นะฮะก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมฮะเข้ามาปุ๊บมันก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ ก็จะประมาณนี้เลยมีเอ่อ อันนี้ข้ามไปก่อนนะฮะ มีเซิร์ฟ Minecraft ให้เข้าเล่นได้ด้วยดูนี่ฮะ อืมประมาณนี้เลยนะครับผม ซึ่งถ้าเราจะดูสตรีมก็กดเข้าไปตรงสดนะฮะแล้วก็ Minecraft นะฮะเพราะว่าผมจะสตรีม Minecraft นะครับผม จากนั้นก็กดเข้าไปดูได้เลย สมมติขอยกตัวอย่างเป็นอันนี้ละกันนะฮะ
สำหรับพี่ไม่มากสำหรับน้อง
นี่ครับผม
รู้สึกมันมากนะ
สตรีมได้นะฮะเข้าลงเซิร์ฟได้ด้วยนะครับผม
กระตุกไม่มากเท่าไหร่คือแบบ
อ่าก็จะประมาณนี้นะฮะก็
แบบกว่า
เป็นคลิปสั้นๆนะฮะสั้นๆแต่ได้ใจความนะฮะก็ นี่ฮะแอปนี้แหละที่ผมสตรีมนะครับผมก็อาจจะสตรีมทุกวันศุกร์วันเสาร์นะฮะก็แค่แค่นี้แหละนะฮะ ซึ่ง คลิปไฮไลท์ Free Fire ที่ผมจะลงไปเนี่ยคือผมตัดต่อเสร็จแล้วแหละที่จริงนะตัดต่อเสร็จแล้วแต่ว่า พอผมเซฟไว้ในแกลเลอรี่ปุ๊บเนี่ยลบรูปภาพรูปภาพที่ไว้ตัดต่อเออ ลบลบออกไปหมดแล้วแต่ไม่ได้ลบคลิปนะ ลบออกไปหมดปุ๊บอะแต่คลิปมันยังอยู่เว้ยเออแล้วผมก็ปิดเครื่องไปเรียน จากนั้นมาดูตอนเลิกเรียนอะ คือคลิปนั้นมันหายครับคุณผู้ชม คือหายังไงก็หาไม่เจออะคือผมพยายามหาแล้วจริงๆแต่หาไม่เจอนะฮะโหคลิปไฮไลท์ที่ผมทำเนี่ยคือผมตั้งใจทำมาก โคตรเสียดายอะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบายครับผมบ๊ายบาย